ผมไม่ได้ปั่นกระแสนะครับผมอยากชี้แจงก่อนเลยก็คือครอบครัวผมไม่ได้เป็นคนเปิดทางเราไม่ได้เป็นคนเปิด
ฝั่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่ม เกิดจากเพจเพจหนึ่งเพจที่โจมตีหนูมาทุกเรื่องแหละ
สิ่งที่เราสัญญากันสัญญาใจกันวันที่มาร่วมงานด้วยกัน กับวันที่เพลงดัง คนละคำเลย
พ่อรู้ดี หนูรู้ดี น้องก้าวรู้ดี ว่ามันไม่ใช่สัญญาใจ
ผมอยากชี้แจงก่อนเลยก็คือครอบครัวผมไม่ได้เป็นคนเปิดทางเราไม่ได้เป็นคนเปิด เพราะอันนี้เกิดจากแฟนคลับทั้งสองฝ่ายที่ด่าไปด่ากันมาจนเลยเถิดจนเป็นกระแสพี่ได้ออกมาโพสต์ฝั่งพ่อผมโดนโจมตีแล้วก็ฝั่งผมโดนด่าพ่อผมโดนด่ามากโดนด่าเยอะพี่ที่พี่เขาโพสต์ก็เหมือนว่า ฝั่งผมเป็นคนปั่นกระแสผมไม่ได้ปั่นกระแสนะครับไอ้ที่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็ มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่ผมได้พูดไปในไลฟ์สดนะครับ
ฝั่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่ม เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย เกิดจากนี่นะคะ เกิดจากเพจเพจหนึ่งที่เป็นเพจสำหรับ คือเพจเนี้ยเป็นเพจที่โจมตีหนูมาทุกเรื่องแหละ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้พอเขาออกมาโพสต์เนี่ยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนู ด่าแม่ ด่าลิลลี่ ด่าครอบครัว ด่าเด็กในค่าย เพจเนี้ยออกมาบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยเป็นคนให้ข่าว ก็คือบอกว่าแม่บอกว่าใครจะกลับคำยังไงก็ได้ความจริงก็คือความจริง แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ เป็นแชทที่แม่เนี่ยโทรหา โทรหาเพจนี้นะคะ เพื่อให้เพจนี้เป็นสื่อ ในการ ออกมาโพสต์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแล้วหนูไม่ใช่เป็นคนเริ่ม ทางทางน้องนี่แหละ ทางผู้ใหญ่น้องไม่ใช่น้องหรอก หนูรู้ว่าเรื่องนี้เกิดจากผู้ใหญ่ของน้อง เนี่ยผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยเป็นคนเริ่ม
เป็นสัญญาใจที่คุยกันก่อนที่เพลงจะทำเสร็จนะครับคุยกับผมแล้วก็แม่คือพี่ก็จะไม่เอาเปรียบพี่ก็จะดูแลทุกอย่างบอกเลยว่าจะแบ่งค่า YouTube ตอนที่เพลงยังไม่เสร็จนะครับไม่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 ได้พูดถึงการเซ็นสัญญาอะไรเลยตอนที่บอกว่าจะแบ่งค่า YouTube นะครับ สิ่งที่เราสัญญากันสัญญาใจกันนะครับ ในวันนั้นวันที่มาร่วมงานด้วยกัน กับวันที่เพลงดัง คนละคำเลย
พ่อรู้ดี หนูรู้ดี น้องก้าวรู้ดีว่ามันไม่ใช่สัญญาใจ เจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเป็นข้อเสนอนะคะที่หนูเนี่ยเสนอกับน้องก้าว นะคะว่าถ้าน้องก้าวมาอยู่ค่ายหนูเนี่ยหนูจะ มีส่วนแบ่งจากการทำเพลงให้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลิกคุยทั้งอำเภอหรือว่าเพลงทุกเพลงที่เราทำร่วมกันเนี่ยแบ่งให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพี่เนี่ยขอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะแบ่งให้ลิลลี่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขอสำหรับเจ้าของค่ายแล้วก็ขอสำหรับค่าการลงทุนต่างๆเนาะแต่ว่า ทำไมถึงให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ได้ เพราะน้องเนี่ยปฏิเสธที่จะมาอยู่หรือว่าปฏิเสธที่จะมาเป็นศิลปินของหนู หนูก็เลยให้ตรงนี้ไม่ได้ สัญญาใจที่ทางฝั่งน้องออกมาพูดเนี่ย ไม่ใช่ความจริง ไม่เป็นความจริง เราไม่เคยมีสัญญาใจกัน
ถ้าเกิดผมค่าตัวแพงเนี่ยที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดผมค่าตัวแพง รายการหนึ่งอะผมได้ห้าร้อยผมอยากจะถามว่ามันแพงไหม ที่บอกนะครับรายการละห้าร้อยพี่มัน ไม่คุ้มกับค่าเดินทาง มาจากพัทลุง มากรุงเทพ พี่คิดดูค่าเดินทางเป็นหมื่นเรามาห้าร้อยแต่ละรายการผมเพิ่งรู้เนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงผมกับพี่เขาถึง ความสัมพันธ์มันลดลงขนาดนี้เนี่ยผมอยากจะชี้แจงว่ามันหลายอย่างหลายอย่างที่มันเข้ามา จนทำให้เป็นแบบนี้
ถ้ารายการไหนได้ หนึ่งหมื่น บาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่ห้าร้อยบาท หนูไม่เคยให้น้องห้าร้อยบาท ถ้ารายการนั้นให้เรามา หนึ่งหมื่น แต่ถามว่าห้าร้อยบาทมีจริงไหม มีจริงค่ะ แต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย ก็เพราะฉะนั้นและรายการละห้าร้อยบาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะ ถ้าได้ หนึ่งหมื่น เนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอน ให้ตามสมเหตุสมผล จะบอกว่าการไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมท เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้าง ซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะ เพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ยรายการไม่เอาพี่ หนูไม่เคยบังคับ และทุกครั้งที่เราแยกย้ายกันตอนที่เราไม่เคยมีปัญหาเนี่ยเรายังพูดดีกันอยู่เลย วันนั้นที่รับเงินห้าร้อยบาทหนูยังถามเลยว่าพอไหม เพราะว่ารายการให้มาน้อยมาก หนูขออนุญาตไม่ชี้แจงว่ารายการอะไรให้น้อยให้มาก เพราะว่ารายการทีวีไม่ผิดเขาคือสื่อที่ช่วยเราโปรโมทให้เรามีทุกวันนี้ แล้วก็ที่น้องก้าวบอกว่าน้องก้าวต้องเดินทางไปถ่ายรายการจากพัทลุงไปกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช่ความจริง เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว น้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าบางรายการที่พี่แบ่งให้ห้าร้อยอ่ะคือพี่ก็ได้มาไม่เกิน สามพัน อ่ะพี่ก็เลยแบ่งให้ห้าร้อยอ่ะแล้วแต่พี่อ่ะกับลิลลี่ตอนนั้นเรายังไม่ซื้อรถตู้ เราเช่ารถตู้ไปน้องคิดดูค่าโรงแรมค่ารถตู้ก้องปีกับมันเข้าเหนือเหมือนกัน แต่เราไปเผื่อโปรโมทและพี่ก็ไม่ได้บังคับก้าวด้วย แล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าถ้ารายการไหนที่ให้ หนึ่งหมื่น บาทไม่ใช่ห้าร้อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สาบานไว้ตรงนี้สาบานให้ชิบหายเลยนี่เป็นลูกหลานคุณหมอโนรา ถ้าได้ หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้ให้ห้าร้อยแน่นอนนะคะ
ผมบอกไปแล้วนี่คือความจริงทุกอย่างแล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้คือความจริงทุกอย่างสามารถไปสาบานที่ไหนก็ได้ถ้าเกิดที่ผมพูดมาไม่ใช่เรื่องจริงสาบานที่ไหนก็ได้ผมบอกเลย
Amarin ทีวี.